ในท่านรองสอนศักดิ์อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้อยู่ไหนไม่กล้าเพ่นพ่านแล้วครับเก็บตัวตอนช่วงนี้
จริงๆคำเจริญน่าจะให้อบตแจ็คลงนะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ยังอยู่ที่หลักหินใหม่ครับท่านรองครับมอบไม้ให้เลย
ครับ
มาทีหลังนี่เอาให้ดังนะจ๊ะ คำเจริญนี่มีอัดฉีดไปแล้วครับลูกละ500 บาทนี่ไปได้รับไปแล้ว 1,000 นะครับสร้างสกอร์แล้วทำมาหากินด้วยกันครับ
ครับได้ข่าวว่าคำเจริญนี่ไปจับหมูจับวัวแล้ว
หมู
<laughs> ลำบากถึงหมูถึงวัวไปแล้วครับนี่คำเจริญนี่
หมูกับหมูตัวเมีย
ทราบข่าว หลักหินนี่ก็ตั้งน่าจะตั้งวงดนตรีแล้วล่ะครับนี่ เจ้าของวงดนตรียืนแถวๆนี้แหละครับ
นักร้องก็ของท่านแดนเซอร์ก็ของท่านเนาะ
ครับครับรอนักเตะเตะเสร็จแล้วไปตั้งวงดนตรีต่อ
ว่าไป
<laughs> อ่ะคำเจริญ หวังจะเอา3แต้มกลับบ้านสักหน่อยหนึ่ง เล่นดีเกือบทุกนัดนะครับแต่จะโดนปลายๆแผ่วๆตลอดเลยครับคำเจริญ
มีโอกาสแล้วครับหลักหินมีโอกาสหมายเลข18กัปตันทีมทันไม่ทันโอ้โหจะตอกส้น
กับปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคำเจริญ
โดนทางคำเจริญแซะไว้ก่อนไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับ ฝีไม้ลายมือดีนะครับทุกตัวเลยคำเจริญ
ทุกตัวครับทุกตัว
แต่ว่าแผ่วปลาย เขาเรียกว่าอ่อนเนื้อนมไข่อบตแจ็คต้องไปปรับปรุงเรื่องการบำรุงร่างกายคำเจริญ
มีโอกาสนะครับ สัดเต็มข้อเลยลูกพลาดไปนิดนึง
หลักหินมาแล้วครับนี่ มาที่หมายเลข12หลักหินไม่ผ่านผู้เล่นของคำเจริญ <laughs> ไปคุบกองเชียร์วันนั้น
ย่านไปหอดกองเชียร์มันเป็นหยัง
แน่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  นึกว่าผู้ช่วยทรงธรรมไปคุบกองเชียร์นี่นั่น <laughs> สำนีก็เอาเนาะพอได้กลับบ้าน มาชมกันต่อครับหลักหินเตะมุมโมไม่ผ่านผู้เล่นของคำเจริญ หลักหินจะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับ ครับคู่ต่อไป เป็นระหว่างทีมไหนครับท่านสมหมายครับ
พอดีนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นของ เดี๋ยวผมดูชุดบัตรนิดนึงนะครับเป็นคู่สุดท้ายครับบักดองตะวันตกกับสันติสุขครับ
บักดองตะวันตกสันติสุขโอ้โห สิงห์เหนือเสือใต้ บักดองตะวันตก
สิงห์เหนือเสือใต้อยู่ในสายซีครับ
กับหมายเลข5คำเจริญ มาที่หมายเลข9คำเจริญสุวิทย์ จะชิงสามเหลี่ยมมาลอดขามาเลยผู้เล่นหลักหินหลักหินว่ายังไงช้าไปไม่ช้าแล้วครับหลักหินจับพลิกเล่นแล้วหลักหินคืนมาที่เพื่อนตัดไปที่ข้างหน้าไปแล้วหลักหินกับตันทีมช้าไปไม่เอ่ย19หลักหินคืนมาที่หลักหิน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 โอ้
ได้ยิงได้ยิงได้ยิงครับท่านรองครับ
ย ท่านสอนสร้างท่านรองสอนสร้าง โอ้ยพ่ออีแม่
ยังมีโอกาสครับยังมีโอกาสนี่แหละครับเพราะว่า นักกีฬาไม่มีอัดฉีดก็อย่างนี้ละเตะออกเตะข้างอยู่เรื่อยถ้าอัดฉีดปุ๊บนี่เต็มสนามเต็มกรอบสี่เหลี่ยม
ท่านรองสอนศักดิ์จะเอาโคโยตี้มาคืนนี้สงสัยจะงดแล้วครับ โอ้ย มาหลักหินเอาไหมเอาไหมเมื่อกี้ต่อบอลไปสวยมากเลยครับแต่จบยังไม่ได้กลับคืนไปหลักหินไปผ่านผู้ช่วยทองทรงธรรมหลักหินหมายเลข12ไปผ่านผู้เล่นของคำเจริญหมายเลข25หลักหินคำเจริญหลักหินคำเจริญบอลกลับไปที่หลักหินหมายเลข12หลักหินขอโอกาสส่องไปโอ้ย
วัดดูวัดดูวัดดู
บอลมันสุดขาไปแล้ว <laughs> ไปบำรุงใหม่นะครับท่านสอนศักดิ์ท่านรองประธานสภาโอ้เบสิกบอลนี่ได้เลยครับแต่กำลังมันยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่แสดงว่าการบำรุงยังไม่ถึง <laughs> โอ้ยสายหน้า ลูกนี้ต้องเป็นแต้มแล้วท่านสอนศักดิ์โอ้ย
จะได้ปรับปรุงกันต่อไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตูของหลักหินครับ เปิดหัวยาวมาให้หมายเลข12หลักหินใหม่เอาลูกอย่างนิ่มๆ
หลักหินหมายเลข 12ที่กลางสนามไม่ผ่านผู้เล่นของคำเจริญหลักหินสวนกันมาบอลสาดไปสาดมาแล้วครับนี่ คำเจริญคำเจริญล็อกหนึ่งคำเจริญเล่นเองไม่ผ่านผู้เล่นของหลักหิน2ตัว เสียงนกหวีดแล้วหลักหินจะได้เป็นฝ่ายลูกตั้งเตะที่กลางสนามเลยครับนี่ จะเล่นเร็วไหมเอ่ย
รถเวฟสีแดงจอดอยู่ด้านหลังอำนวยการนะครับผมเก็บกุญแจได้นะครับมาดูหน่อยนะครับเดี๋ยว มีคนยืมไปขี่นะครับ ผมว่าแล้วนะครับอย่าเผลอนะครับ พี่น้องเรานี่ญาติไม่คนละนามสกุลนี่เยอะนะครับยืมไปใช้ก่อนเดี๋ยวก็มาคืน
มา
ถ้าไม่ลืม
บอลหลักหินว่ายังไง <laughs>
ออกหลังประตูไปอีกครับท่านรอง
แขนขามันอ่อนแรงนะครับนี่
โดกยาวมาผ่านเข้ามาโอ้ยปัดออกมาได้นะครับยังเหนียวอยู่นะครับรอจังหวะสักนิดนึงโอ้ยรอจังหวะไปยังมีโอกาสครับโอ้ย
อย่างน้อยก็ได้ยิงแล้วครับ
ส่งทำยังอยู่ เอาลูกอย่างลงอย่างนิ่มๆเลยครับตอนนี้ทางหลักหินใหม่มองแล้วนะครับคลิกกันอยู่ข้างสนามด้านทิศตะวันตกหลักหิน
หลักหินจะพลิกเล่นได้ไหมเอ่ยหมายผู้เล่นหมายเลข5ของหลักหินมาที่หมายเลข
กับตันทีม
14หลักหินมากินขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นของคำเจริญ
หมายเลข11ครับเจริญ
ไปแล้วสุวิทย์จะเล่นเองไหมเอ่ย
ไอ้หนุ่มผมยาวไอ้หนุ่มผมสีทองท่านรอง
สุวิทย์
ไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านผู้เล่นหลักหินเอาไปไหมว่ายังไงข้างหน้ามี3ตัวเลยครับคำเจริญแหม แต่ไม่ผ่าน <laughs> โอ้ยเพื่อนรออยู่3ตัวเลยครับข้างหน้านี่ถ้าผ่านไปได้
รอยิงอย่างเดียวเลย
มาหลักหินหมายเลข 17 ฝากมาออนมาที่หมายเลข6หมายเลข6ล็อก1
กลับคืนมาแล้ว
2 3พลิกเล่นเองหลักหินว่ายังไงขอสับดู
โอ้
โอ้โห โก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 
ยทำงานไอ้หนุ่มเบอร์6หลักหินใหม่ครับไอ้เบอร์6หลักหินใหม่นันทพัฒน์ทำงานแล้วได้ประตูเห็นไหมล่ะท่านรองสอนศักดิ์ทำงานแล้วอย่าว่าแต่ไม่เก๋าอย่าว่าแต่ไม่สด
นี่ละนี่ละ อนากถาแต่ไอ
ลู กกลมๆนี่อย่าไปพลาดนะครับ กระดุงตาข่ายได้เช่นกันนะครับวันนี้ครับสกอร์อยู่ที่1-1ครับหลักหินใหม่หลักหินคำเจริญ
ปบมือสะใจเลยครับท่านสอนศักดิ์เมื่อสักครู่ คำเจริญ
เอาจะเอาคืนได้ไหม โอ้ยปล่อยออกหลังไปนะครับ ระยะ ได้นะครับแต่ทิศทางยังไม่ได้
ครับรอบต่อไปนะครับฝากถึงผู้จัดการทีมนะครับเครื่องแต่งตัวเครื่องแต่งกายของนักกีฬา
แก้ไข
ถุงเท้าสนับแข้งนะครับ ชุดการแข่งขันขอให้พร้อมเลยนะครับ
ในรอบลึกๆนะครับความเข้มข้นก็จะเยอะครับท่านรองครับ
เราก็จะตรวจเรื่องเอกสารเรื่องอุปกรณ์การแต่งตัวกีฬาต้องให้ครบเลยนะครับต้องให้เป็นมืออาชีพ
ประมาณนี้ มา
เรายกระดับเป็นกีฬาอบตโลกไปแล้วเราก็ต้องเป็นมืออาชีพ
หมาย 12 หมายเลข12 ทางการขวาครั้งหลักหินว่าไงครับ
มาลักหินจะเอาลูกที่สองไหมเอ่ยโอ้
แรกยาวมาทันไม่ทันทันโอ้โห
เสียงนกหวีดหมดเวลา
หมด ครึ่งเวลาแรกครับ
ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่
1-1ครับ
เอามาชมกันต่อในครึ่งเวลาเดี๋ยวจะไปช่วยถอดให้
ไม่ได้
บอก เดี๋ยวจะมีคนไปถอดให้นะครับอันตรายครับ
ว่างั้นไป
กุญแจรถจอดปุ๊บต้องถอดกุญแจเลยนะครับ เตือนไว้ก่อนนะครับมีพี่น้องมีผู้ไม่หวังดีและหวังดีแล้วครับ หวังดีแต่ประสงค์ร้ายนี่ อันตรายครับ
ไม่นาน
พ่อแม่พี่น้องเราฝากช่วยดูแลการชีวิตและทรัพย์สินของเรา มาชมบอลกันต่อครับหลักหินจะเป็นฝ่ายบุกจากทิศ จากฝั่งซ้ายมือผู้บรรยายไปฝั่งขวามือนะครับนี่จากทิศใต้ไปทิศเหนือ
ไอ้หนูเบอร์ 6 นันทพัฒน์ไอ้หนูน้อยเบอร์6ทางหลักหินใหม่นะครับยังสดอยู่ วิ่งทางกาบซ้าย บกขึ้นอย่างเดียวนะครับตอนนี้
หลักหินไม่ผ่านผู้เล่นคำเจริญว่ายังไงหลักหิน1 2 3หมุนตัวเล่นแล้วหลักหินไปที่ฝ่ายเลข19ขึ้นมาที่หมายเลข5ไม่ผ่านผู้เล่นของคำเจริญนะครับดักบอลได้ดีครับคำเจริญ
ส่งทำมาอยู่ส่งทำมาอยู่
คำเจริญดอกโบงขึ้นมาศีรษะเบียดแย่งกันบอลอยู่ยังอยู่บอลยังอยู่คำเจริญคำเจริญว่ายังไงคำเจริญอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือคำเจริญมาที่หมายเลข11คำเจริญ ลำเลียงบอลขึ้นไปแล้วคำเจริญปาดมาให้ข้างหน้าว่ายังไง
สามเหลี่ยมเรียบร้อย
นาทีแรกของครึ่งเวลาหลัง คำเจริญขึ้นนำไปแล้วครับ2-1
ขอเสียงทางคำเจริญหน่อยเร็ว
ว่ายังไงท่านรองสอนศักดิ์หมื่นตึ๊บ
2,000 2,000 แล้ว
ท่านรองสอน
ลูกละ 500นะครับ2ลูกก็ 2,000 แล้วครับ
ศักดิ์มือเกาหัวแล้วนี่ โอ้ย
รอบแรกนะครับขนาด2ทีมนี่ก่อนคอกันตกรอบนะครับนี่ความมันยังมีขนาดนี้ท่านรอง
ไม่เกี่ยวกับผลรู้ชนะแต่สู้และวินาทีนี้สู้ไว้ก่อน
มีใจเป็นนักกีฬา
ไม่เกี่ยวกับผลเอาในเกมอย่างเดียวคำเจริญหมายเลข20คำเจริญไม่ผ่านผู้เล่นของหลักหิน
ลูกกลมๆหมายเลข20ครับ
คำเจริญจะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งมาหมายเลข5คำเจริญล็อก1ล็อก2ว่ายังไงคำเจริญไม่ผ่านผู้เล่นหลักหินหลักหินคำเจริญเอาหมุนซ้ายหมุนขวาโอ้
โดนแย่งไปแล้วชิงไปเลยฉกไปดื้อๆ
คำเจริญจะได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับท่านสมัย
คำเจริญตอนนี้พับสนามเล่นแล้วครับเห็นเกต อัดฉีดแล้วครับที่เล่นวันนี้นี่ นะครับได้แล้วครับ 2,000 ครับท่านธวัชชัยมุกดาให้ลูกละ500 บาทนะครับท่านอูรุ่งเรืองบ้านช่างพานนะครับ
อ้าวแล้วท่านทราบผลหรือยังใครเข้ารอบบ้าง
ทราบแล้วครับ
ท่านสมัย
ทราบแล้วครับ
สายเอว่าไหมใคร
พ่อยางพารานะครับสนับสนุนอีกลูกละ500 บาทโอ้ยเท่าแก่ยางพาราเราก็มาครับวันนี้มาแล้วคำเจริญคำเจริญทำมาหากินช่วยกันท่านผู้ช่วยทองทำหลับหรือยังนะครับวันนี้พ่อยางพาราสนับสนุนอีกแล้วครับลูกละ500 บาทนี่ ว่าไปขอแล้วกันวันนี้5สัก5ลูกนะครับแบ่งผู้บรรยายด้วยแล้วกัน
ครับที่เข้ารอบไปแล้วสาย A นี่ ตระกูลชัย และสำโรงเกียรติใต้นะครับนี่หนองบัวเลนเมื่อเช้านี่ รอจับสลาก <laughs> สาย B เข้าไปแล้วสำโรงเกียรติที่1ในสายสวนป่าที่2ในสายครับนี่ สาย C ตำหนักทราย10 คะแนน 10 แต้ม
ยาวมาแล้วนะครับเบอร์18ว่าไงครับเจ้ากัปตันทีมโอ้โห เร็วไปนิดนึงเร็วไปนิดนึงไอ้หนู
บักดองตะวันตก 7 แต้มได้ที่2 ในสาย
ถอยหลังนิดนึง ทางหลักหินพยายามที่จะฉกเร็วนะครับตรงตามมาลุกชี้ขึ้นฟ้าแล้วครับท่านรองครับกำลังเริ่มมันเลยครับท่านรอง
ครับ บักดองตะวันออกสายดี ที่1ในสายตาเสพที่2ในสายนะครับนี่มี4แต้มโอ้โห ก็ดีกรีแชมป์ทีมใหญ่ๆผ่านเข้าสู่รอบลึกๆกันทุกทีมเลยครับนี่ ก็จะมีม้ามืดเข้ามาทีมหนึ่งก็คือทีมตาเสร็จ
ยังอยู่ที่โซนของแนนของโอ้โหคำเจริญมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีขับหลังยิงนิดนึงนะครับข้ามคานไปก่อน
ครับสายสีที่1บักดองตะวันตก7แต้มไอ้บักตำหนักไซ10แต้มบักดองตะวันตก7แต้ม ตำหนักไซที่1ในสาย10ต้องจับฉลากที่1ที่2ในสาย ใช่ครับแต่เรียวไทม์ตอนนี้ตำหนักไซที่1ในสายยืนรอก่อน ครับ
ยังรอผลนะครับคู่ต่อไปครับบักดองตะวันตกอย่าเพิ่งรายงานผลและกันท่านรองมาที่สนามก่อนครับตอนนี้หลักหินก็พยายามที่จะนะครับ ยังไม่ผ่านผู้เล่นทางคำเจริญครับคำเจริญลุกอีกแล้วสร้างเกมลุกขึ้นมาอีกแล้วหลักหินเบอร์5ไอ้หนูเบอร์5ว่าไงครับเปิดเข้าปีกซ้ายไอ้หมายเลข19ทางเบอร์5ครับธนพงศ์ไม่ผ่านผู้เล่นผู้ช่วยธงธรรมสกัดขึ้นมาตอนนี้อยู่ที่กลางสนามครับรำเรียงลูกขึ้นมาใหม่ ไม่ผ่านผู้เล่นทางคำทางหลักหินใหม่โอ้โหเสียงนกหวีดดังขึ้นเรียกฟาวล์นะครับนักกีฬาทั้งสองทีมไอ้น้องนะครับผิดพลาดไปขออภัยครับมีกรรมการเป่านกหวีดขึ้นแล้ว เป็นลูกฟรีคิกครับทางคำเจริญ ตอนนี้สร้างสกอร์ขึ้นมาเพิ่มในครึ่งหลังเวลาหลังนะครับ2-1
มา คำเจริญขึ้นนำแต่ไม่ยอมถอดนะครับนี่ ไม่ยอมถอดใจไม่ยอมถอย จะเอาอีก1แต้มอีก1ลูก เอาให้คุ้มที่3นัดที่ผ่านมาทำไม่ได้เอามาเก็บรวมในนัดนี้ละ
ถึงจะกอดคอกันตกรอบแต่ว่าอัดฉีดเต็มร้อยคำเจริญนะครับวันนี้ได้ไปแล้ว2ลูก 3,000 บาทครับสนับสนุนจาก ลานยางป้อยางพาราลูกละ500 บาทเปิดยางผ่านเข้ามาหลับไม่หลับโอ้ยได้เสียวอีกแล้วเกือบ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
สปอนเซอร์อาเซียนวันนี้ตกใจแล้วครับท่านรองครับท่านรองสอนศักดิ์นั่งยิ้มอยู่นี่แถวนี้แหละ นะครับ ฝึกมาดีครับไม่เป็นไรนะครับสกัดได้ปัดได้ หลวงปู่เสาอยู่ทั้งสองหลวงนี่ทั้งหลวงข้างนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับตรงกลางก็หลวงพ่ออุด <laughs> อุดอย่างเดียว มา ไปลงตั้งเตะจากมุมธงครับฝั่งด้านทิศตะวันตกท่านรองไอ้หนุ่มผมสีทอง ยกไม่ขึ้นยกขึ้นไม่ขึ้นโอ้ยมีโอกาสได้ใช้หัว
เอาบอลลงสวยๆเปิดก็
ยังอยู่ยังอยู่ ไม่เข้าใจกันนะครับเท้าซ้ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับฉลับออกด้านหลังประตูไปเป็นลงตั้งเตะจากหลักหินครับท่านรอง
หลักหินมาที่แหมจะทันไม่ทันเลยทันไม่ทันโอ้
ทันวิ่งครับแต่ไม่ทันลูก ตอนนี้นะครับทำงานและคำเจริญครับได้ทั้งหมด2ลูกแล้วครับ อัดฉีดไปแล้วลูกละ 500 บาทนี่ก็
ครับ บ่อยางพารา
5 เจ้า เจ้าของสวนยางพาราไอ้เจ้าก็ลานยางก็มาครับวันนี้ป้อยางพารา
บ่อยางพารา500 บาทครับ
ลูกละ500 บาทนะท่านรองไม่ใช่500นะลูกละนะ
ครับ
ได้แล้ว 1,000 นะครับสำหรับป้อยางพารา
อ๋อ อัดฉีดย้อนหลังด้วย
วัดชัยก็ลูกละ 500 บาทนะครับอู่รุ่งเรืองยนต์ช่างพรานนี่ก็เช่นเดียวกันครับให้เป็นลูก
ไอ้ธวัชชัยยังเหลืออัดฉีดอีกเหรอครับ
ยังมีอาชีพ
มันเป็นรักกันเมียมาบ่เนี่ย
ยังอยู่
มันยังเหลือดิ
อย่าไปพูดความจริงอย่าเอาความจริงมาพูดเล่นนะครับ นะ ผ่านสนามเล่นแล้วครับชุดสีเหลืองวันนี้นะครับคำเจริญเห็นแก่อาชีพท่านผู้ช่วยทรงธรรมบอกดันสูงแล้วอย่าเผลอแล้วกันนะ หลักหินห้อยไว้ตัวเดียวนี่ก็ดึงคำเจริญได้2ตัวแล้ว
เอาให้คุ้มปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับคำเจริญ ปีนี้ขอตุนกระเป๋าก่อนคำเจริ
หลักที่สนามตะวันเข้ากลางมามีโอกาสได้หนึ่งครั้งโอ้
ญโอ้
ย
ย
ไม่เข้าใจลึกไปนิดนึงลึกไปนิดนึงยังอยู่ยังอยู่
แม่ ตั้ง จังหวะเข้าชาร์จนี่มาตามนัดเลยครับแต่มันไม่เป็นผลมันไม่โดน ผู้เล่นของหลักหินไปสกัดข้างหลังครับ
อาจารย์ครับเปลี่ยนตัวครับ
ผู้เล่นคำเจริญเรียกฟาวได้หลักหินครับ
ขออนุญาตครับ เปลี่ยนตัวครับ
หลักหินเปลี่ยนตัวหลักหิน
2 เข้า9ออกครับ
หมายเลข 9หลักหินออกเชิญ เปลี่ยนตัวมาพักครับนี่
ออกยังฮะ โอ้ยออกแล้วเข้าเลยครับออกด้านหลังแล้วเชิญครับนักกีฬา ออกตรงไหนก็ได้ก็นะครับแต่ว่าคนเข้าต้องเข้าที่เส้นกลางเท่านั้น
ครับเวลาออกบอกเวลาออกกันยกมือเนี่ย
อาจารย์วินัยบอกมาผมก็เบาต่อ เป็นลูกฟรีคิกระยะหวังผลครับทางคำเจริญครับหมายเลข9
มาคำเจริญลูกละ500ลูกนี้ 1,500 ว่ายังไง
เนมิตว่าไงไม่ผ่านกำแพงทางหลักหินใหม่ เอาลูกยังไม่ลงพื้นครับฉลับอยู่ ทรงธรรมเห็นแก่รายได้วิ่งกันเต็มสนามเลยวันนี้โอ้ยอาศัยกันเด้อทรงธรรมเด้อ มายังอยู่ครับยังอยู่ กัปตันทีมทางหลักหินใหม่ส่งยาวมามีโอกาสได้วิ่งยาวหลุดไหลหลุดหลุดไม่หลุดโอ้ยยังมีโอกาสครับลูกได้เปรียบทำหลักหินได้โอกาสแล้วครับตอนนี้หมายเลข6ไอ้เจ้าหนูน้อยหมายเลข6มองแล้วเปิดทางกาบซ้ายไม่มีผู้เล่นทางหลักหินใหม่วิ่งนะครับตอนนี้หลุดออกไป นะครับตอนนี้หนุนขึ้นสูงนะครับลงไม่ทันนะครับสร้างเกมรุกยังไม่ได้เนื่องจากว่าตั้งกำแพงรับไว้ก่อน
กับแผงหลังตั้งโซนไว้แล้วครับคำเจริญ
ทิ้งกองหน้าไว้ตัวเดียวนะครับตอนนี้หลักหิน
ครับขึ้นมาคนเดียว
นะครับ
พอเงยหน้าขึ้นมาผู้เล่นของคำเจริญเต็มตรึบเลยครับหันหลังกลับส่งไม่เพื่อน กะว่าจะฝากบอลให้เพื่อนแต่ไปไม่ทันซะแล้ว
ต่อเกมขึ้นมาใหม่ครับทั้งสองทีม อยู่ในแดนของทางคำเจริญ
คำเจริญจะได้ทุ่มคำเจริญมาที่หลักหินหมายเลข2ว่ายังไงข้างหน้ามีเพื่อนรอแล้วครับนี่หลักหินมา
พยายามที่จะสร้างเกมรุก เปิดยาวให้มาให้หนูเบอร์
ทันไม่ทันโอ้
8 กัปตันทีมว่าไงวิ่งไม่ทัน
ย เฮ้ยไม่เอาแล้ว
อากาศร้อนนะฮะวันนี้ หายใจหายคอก็ติดคอติดขัดไปหมดแล้วครับวันนี้ครับ
หมดหรือยังท่านรอง เอามาให้ครบเลยครับนี่ผู้เล่นคำเจริญอยู่ที่กลางสนามคำเจริญว่ายังไงพลิกเล่นแล้วหมายเลข9 คำเจริญ
สวยสวยยังมีความเก๋ายังมีความเก๋าเปิดยาวมาไอ้หนุ่มผมยาวหมายเลข 6หมายเลข 6ตามไม่ทันตามไม่ทันโอ้
สวนเลยครับนี่สวนเลยคำเจริญคำเจริญคำเจริญโอ
ย้ ยังไม่หลับนะครับมือนายทวารนะหลักหินยังไม่หลับยังเอามาบล็อกไว้ได้โอ้ยหายใจหายคอซะยาวเลย
ย โอ้ ย ขอหน่อยไม่ได้ลูกที่3ไม่ยอมครับ ผู้รักษาประตูหลักหินใหม่ปฏิเสธเลยครับนี่ลูกนี้
เปิดยาวมา เอาลูกเก็บลูกได้ไหม
คำเจริญไม่ผ่านผู้เล่นหลักหิน
เอาแล้วหลักหินตอนนี้เปิดยาวเข้ามาไอ้หนุ่มเบอร์ 2 ไอ้หนุ่มเบอร์ 2มีโอกาสได้ครั้งหนึ่งไอ้หนุ่มเบอร์5 เปิดยาวให้
หลักหินฝากบอลที่แดนกลางหลักหิน หลักหิน หลักหินว่ายังไง
ยังไม่ผ่านผู้เล่นทางหลักหินนะครับตอนนี้ยังตั้งแผงรุกอยู่ อย่างแน่นอยู่ครับคำเจริญ กัปตันทีมว่าไงครับไม่ผ่านถึงปาแตนแดนปาการหลังนะครับรับไว้อย่างสวยงาม
ลูกนี้โมงหลังคืนให้ผู้รักษาประตูครับ
ไม่มีปัญหาครับ โยนยาวมาไม่ผ่านแผงหลังของทางหลักหินใหม่หมายเลข11นะครับสกัดยาวออกไป
โอ้เสียงกองเชียร์ยังอยู่ครับนี่คำเจริญ
อัตพล อยู่ตลอดอยู่ตลอดข้ามฟากมาไอ้หนูน้อยเบอร์ 20โอ้ยแดดแยงตานิดนึงมองไม่เห็นพี่เอ้ยโทษที
เสียงเชียร์ตามแล้ว จะส่งบอลหรือจะหลบครับนี่
จะหลบแล้วครับจะมองเห็นไหมหมายเลขโอกาสครั้งหนึ่งหมายเลข20มีโอกาส
คำเจริญสุวิทย์ว่ายังไงสุวิทย์ สุวิทย์
โอ้โห เรียบร้อย หมายเลขไหนครับทำประตูอีกแล้วหันหลังนิดนึงหันหลังนิดนึงหมายเลข6ทางคำเจริญ
1,500 บาท
นะครับไอ้หนูอนุชิตศรีหบุตรนะครับทำแฮตทริกให้แล้ว3 ประตูแล้ว
บำ รุงให้ดี ปีหน้ามีโอกาสมาแก้มือมาโชว์ลวดลายฝีมือครับปีหน้านี่
อย่านะครับอย่าดูถูกฝีมือทางคำเจริญนะครับได้3ลูก
สตาฟดูนักกีฬาครับนอนอยู่ที่กลางสนาม
มีนักกีฬาบาดเจ็บครับสตาฟโค้ช กัปตันทีมทาง หลักหินครับ อ่ะท่านรอง เอากระติกวิเศษเข้าไปหน่อยเอาน้ำไปแก้วเดียวก็พอท่านรองล้างหน้าก็ฟื้นแล้วครับ
ครับไม่บาดเนื่องจากว่าการฝึกซ้อมนะครับด้วยภารกิจในแต่ละประจำวันนะครับก็เข้าใจนะครับท่านสมหมายบางหมู่บ้านมีกีฬาเล่นกันประจำ
ยังหนุ่มยังน้อยท่านรอง
ฝีไม้ลายมือก็ดี
โอกาสเกิดไม่เยอะ
มา
รุ่นผู้ช่วยทรงธรรมเนี่ยเดี๋ยวก็ปลดระวางแล้วนะครับไปอยู่รุ่น50
หลักหิน
ปีแล้ว
<laughs>
ปีถัดไป
โอ้ยยังผู้ช่วยสมธรรมเพิ่ง35เองท่านโอ้ย
ไม่ รุ่นเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรหรอกครับอายุยังน้อย
ว่าเราไป สุวิทย์มาที่หมายเลข20คำเจริญคำเจริญฝากบอลไปคำเจริญอยู่ที่แดนกลางจะพลิกเล่นไม่เอ่ยคำเจริญฝากที่แดนกลางไปแล้วข้างหน้าคำเจริญ
ตัดหลังแล้วตัดหลังแล้วไอ้หนูเบอร์6คำเจริญ
ล็อก 1ล็อก 2
จะดัดหลังทำอีกแคทริกอีกสักลูกนะครับทางกาบขวาขึ้นได้ดีครับทางคำเจริญวันนี้ นะครับ ตัวจี๊ดๆเจ๋งๆนะครับยังวิ่งอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับ ไอ้หนุ่มหลังทวมเบอร์5คำเจริญยกข้ามมาไม่ผ่านผู้เล่นทางหลักหินนะครับสกัดออกไปยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับในอยู่ในด้าน มุมด้านทิศตะวันตกเป็นลูกทุ่มทางหลักหินครับได้เล่น สัญญาณบอก เชิญครับทุกท่านครับ มา หมายเลข19ทางหลักหินว่าไงครับไม่ผ่านผู้เล่นทางคำเจริญนะครับแย่งบอลไปก่อนนะครับฉกไปดื้อๆเลยนะครับหมายเลข12เสียงนกหวีดว่าไงครับเป็นลูกทุ่ม
เล่งแย่งบอลไปแต่ไม่ได้ฝั่งของตัวเองนะครับ <laughs> คำเจริญ
ยังอยู่ที่ชุดสีเหลืองครับคำเจริญเปิดมากราบขวา
ตัดมาที่หมายเลข 20 คำเจริญเอาบอลลงสวยๆแต่ว่ายังไงฝากบอลไม่ฝากนะครับส่งเลย
ให้ไอ้หนูเบอร์หมายเลข 20 มองแล้วมองแล้วด้านหลังมาอีกทีนึงทันไม่ทัน
จังหวะแลบขึ้นไป
โอ้โห ปั๊มกันอยู่ครับ
กองหน้าของคำเจริญกับผู้รักษาประตูหลักหินใหม่คำเจริญล็อกหนึ่งคำเจริญโอ้
ยังอยู่ครับ ไม่ผ่านแผงหลังนะครับยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่ ยังปิดมิดอยู่
ยื นถูกที่ถูกเวลาครับที่กองหลังของหลักหินใหม่แม่
ขออนุญาตเป็นตัวครับกรรมการอาจารย์ครับ
หมายเลข5ครับหมายเลข5หมายฮะ
99เข้า8 ออกครับ
หมายเลข 8ออกครับ
อีกตัวหนึ่งครับ5ออก14เข้าครับ คำเจริญนะครับมีหลายตัวครับเปลี่ยนวันนี้2ตัวเลยครับ2ตัวเลยคำเจริญ เอาตัวเจ๋งๆตัวเก่าๆออกมาเก็บก่อนนะครับเอาตัวจี๊ดๆตัวเจ๋งๆลงไปสร้างประสบการณ์ นะครับยังไงก็ได้แหละครับวันนี้3ลูกลูกละ 1,500 45 100แล้วครับ
มา
ท่านธวัชชัยสัก 1,500 พ่อยางพาราอีก 1,500 อูรุ่งเรือง
ครับ หลักหินยังไม่ยอมถอยนะครับวางศูนย์หน้าไว้นะครับตัวเป้าแล้วโยนจังหวะนะครับนี่ หาจังหวะจะ ฉลับขึ้นมานะครับท่านสมหมายแต่ตอนนี้ตั้งเกมรับไว้ก่อนหลักหินใหม่
ยังมีโอกาสครับจะมีโอกาสมีอีกครั้งหนึ่งบุกอีกครั้งหนึ่ง
ว่ายังไงผ่านผู้เล่น
โอ้ยยังคว้าไม่ได้คว้าไม่ได้ยังเหนียวอยู
ไปสะกิดผู้รักษาประตูไม่ได้นะครับในเขตนี้
่ พื้นที่ของเขาพื้นที่ของเขา
ตามพื้นที่ของเขาครับ
สตาฟโค้ชครับหลักหินใหม่ครับหลักหินครับโทษทีท่านรอง
หลักหินด้วยกันนั่นแหละ
หลักหินครับหลักหินครับน้ำหน่อยแก้วหนึ่งครับ อากาศร้อนครับนิดๆหน่อยๆนอนไว้ก่อนพักผ่อนไปในตัว นะครับยาวิเศษน้ำวิเศษเข้าไปรูปหน้ารูปตาก็ลุกขึ้นมาได้แล้ว นะครับนักกีฬาเรา นะครับอยู่ในช่วงเวลาครึ่งหลังครับ สกอร์อยู่ที่3-1นะครับระหว่างหลักหินกับคำเจริญสองคู่นี้นะครับ กอดคอกันไป อ่านประวัติปีหน้าแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าทั้งหมดมี5ทีมนะครับเข้ารอบไปแล้วนะครับ2ทีมในสาย
ไม่เป็นไร ครับ
นะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ด้วยสปิริตของนักกีฬาครับนี่ หลักหินนี่ฝีไม้ลายมือปีหน้าว่ากันหลักหินมา
อยู่ในห่วงเวลาครึ่งหลังนะครับ
หลักหินมาที่กลางสนามว่ายังไงหลักหินโอ้ยังไม่ผ่านผู้เล่นหมายเลข99ของคำเจริญ
สู้เต็มที่
มันเป็นจะได้หรอ
คำเจริญวันนี้สู้เป็นพิเศษไม่รู้เป็นไรท่านรอง นะครับ สู้จริงๆครับวันนี้คำเจริญหลักหินก็เช่นกันครับ
ได้ยามาดี
หลักหินนี่เดี๋ยวตัวจริงๆเจ๋งๆเลยหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วว่าไงครับอาจารย์
ได้แรงเชียร์มาดีหลักหินว่ายังไงโอ้ ยจาน
ส่งทำเล่นงานแล้วส่งทำเอ้ย
ท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วย
ยอมรับซะโดยดี ขอโทษนะครับเล่นก้าวร้าวความ นอบน้อมด้วยการไหว้เฮ้ยเห็นใบเหลืองไม่ได้เลย นะครับทำงานแล้วครับวันนี้ นะครับไม่ว่ากันครับปล่อยไปไม่ได้หรอกอาจารย์เนื้อถึงประตูเชียว ลูกฟรีคิกนะครับระยะหวังผลทาง หลักหินครับวันนี้
อ่ะโอกาสแล้วครับของหลักหิน จะโยนก็ได้จะยิงก็ดีครับนี่ตัดสินใจได้ทั้งสองอย่างเลยครับนี่
สัญญาณนกหวีดดังขึ้น มีโอกาสลูกเล่นไม่ไปไม่ผ่านผู้เล่นทางคำเจริญครับสกัดออก
โอ้ ย
ปล่อยออกด้านหลังประตูไปเป็นลูกตั้งเตะตะเกียบประตูทางคำเจริญ อยู่ในห่วงครึ่งเวลาหลังครับห่วงท้ายแล้วตอนนี้แจ้งเพื่อทราบ อาชีพพิธีกร ท่านรองสอนศักดิ์โอ้ยขอบคุณมากครับท่านรองครับน่าจะมาตั้งนานแล้วครับลูกนี้ครับ เตะจากเขตประตูครับทางหลักหินใหม่ทางคำเจริญครับ ว่าไงสกัดไปแล้วออกด้านข้างไป เป็นลูกทุ่มทางหลักหินใหม่ไอ้หนูหมายเลข12ว่าไงยังมีโอกาสยังมีโอกาส ยื้อแล้วยื้อแล้วปล่อยมาเหอะปล่อยมานี่ วางแล้วทางหลักหินหมายเลข2นะครับสะกิดนิดนึงไม่ผ่านผู้เล่นทรงธรรม หลักหินใหม่มันมาครับท่านรอง มาใหม่เลยอย่าว่ากัน หลักหินเฉยๆหมดเวลาครับครึ่งหลังครับสกอร์อยู่ที่3-1ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ